สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจกซอยผมออสวันนี้ครับ
ผมแดงห้าวงครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสกู๊ปพิเศษนะครับครับ ตอนนี้ผมก็ไปอยู่ระหว่างริมคลองมหาสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็มาเจอพี่คนหนึ่งนะครับ
ยูทูบเบอร์
ที่กำลังหาหอยอยู่
ออก
ภายใน
ยูทูบเบอร์
คลองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้แดงห้าพระองค์ไปลองสัมภาษณ์พี่เขาดูนะครับ ว่าเขาหาหอยประเภทลักษณะแบบไหนนะครับ
ชมจากเมื่อกี้นะครับที่เราพูดเกี่ยวกับเรื่องการหาหอยนะครับ ตามริมน้ำนะครับลำคลองนะครับ เราก็มาที่คลองมหาสวัสดิ์นะครับ ก็เจอพี่เก๋นะครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ พี่เก๋เขากำลังงมหาหอยอยู่นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาถามพี่เก๋ว่าหอยมีกี่ประเภทนะครับว่าเราเห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ยในถังอ่ะมีหลายประเภทเลยครับ วันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมมาหาหอยครับ ครับพี่เก๋ดิ
สวัสดีครับ
พี่เก๋
ครับผม
ครับเอาได้เยอะไหมเนี่ยวันนี้
ได้ขึ้นถังครับ
โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะ
ครับผม
เอาไม่ต้องเอาขึ้นมาหรอกพี่เอาแค่นั้นแหละโทษนะพี่เก๋ที่
ครับครับ
อยู่สูงหน่อย หอยที่พี่เห็นเนี่ยที่ผมพี่จับเนี่ย โอ้โหเยอะแยะมากเนี่ยมันมีกี่ชนิดครับพี่กี่ประเภทครับพี่
ก็มีอยู่หลายประเภท คือ
ขอชูหน่อยนะครับพี่
อันนี้หอยเชอรี่
หอยเชอรี่มักจะเป็นหอยที่มีรูปทรงใหญ่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แต่เขาก็เหมือนกับหอยขมเลยพี่
หอยโข่งคล้ายๆหอยโข่งสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วมีแต่หอยเชอรี่
หอยขม หอยเชอรี่แทนแล้ว
แต่อันนี้หอยขม
นี่คือหอยขม
หอยจุ๊บอ่ะ
หอยจุ๊บนะที่เรามาทำเป็นแกง
ครับ
ใส่แกงใบขี้เหล็กกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
ไอใส่ใบไอ ชะพู
ชะพูก็ได้ขี้เหล็กก็ได้แล้วแต่
ครับ ครับผม
ทำต้มนะฮะแล้วก็มีอะไรพี่หอย
แล้วก็หอยกาบ
กราบนะครับอ๋อหอยกราบนี่ก็จะเป็นเหมือนกับ
ครับ ใช่
รูปทรงวงรีแบนๆแบนๆหน่อย
วงลิงบนแบนครับ แล้วก็มันมีหลายอย่างแต่เราเลือกหาเอาเองครับ
อ๋อก็คือว่า
อันไหนมัน อร่อยอันไหนไม่อร่อยอย่างเงี้ย
เราเป็นคนหาเนี่ยเราก็รู้ว่าเราจะชอบกินหอยประเภทไหน
ครับ ใช่ ใช่ครับ
เราก็หาเอง
ใช่
อย่างหนึ่งว่า หอยที่พี่เลือกไปเนี่ยพี่ไปประกอบ อาหารอะไรบ้างครับเนี่ย
เอาไปยำครับอันนี้หอยเชอรี่ไปยำได้
หอยเชอรี่เดี๋ยวพี่ขอดูหอยเชอรี่นิดนึงฮะ
ครับ
พี่ชูให้กล้องดูหน่อยนะ หอยเชอรี่เนี่ยเห็นเขาบอกว่าสมัยก่อนเขาไม่ค่อย มักนิยมกินกันเลยพี่
ใช่ครับ
มันเกิดจากเรื่องอะไรครับพี่สมัย
เขายังไม่เข้าใจการกินนะครับ
อ๋อคือเทคคือการนำมาประกอบอาหารเนี่ยมันจะต้องรู้ว่า
ใช่
แต่ละอย่างเนี่ยมันมีจุดเมาจุดอะไรใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับมัน
สัตว์ประเภทนี้สัตว์น้ำเนี่ยหรือสัตว์บกเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่เป็นเส้นเมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เส้นเมาเอาอย่างอันนี้เห็นเขาบอกว่าไม่ค่อยกินเนี่ยตรงไหนเป็นจุดไหนที่พี่ให้กล้องดูหน่อย
ไอ มันต้องผ่า
ต้องผ่ามาเลยพี่
ครับไม่เราต้องไปต้มก่อนไง
เดี๋ยวพี่แค่อธิบายคร่าวๆผ่านที่กล้องหน่อย
เรา เอาไปต้มเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาลูกตาออกเอาไส้ออกเหลือแต่ช่วงหัวที่เป็นเนื้ออย่างเดียวแล้วก็หั่นบางๆใช่ครับเหมือนกับปลาหมึกเลย
นะลูกตา ก็คือมันเนื้อมันจะขาวๆใช่ไหมพี่ เหมือนว่ามึกเลยอ่ะพี่โอ้โห
ครับ
ครับ ก็เป็นเกร็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่พี่น้องครับจากพี่เก๋นะครับในการประกอบอาหาร
ครับผม
หอยอะไรนะหอยเชอรี่
หอยเชอรี่ครับ
แล้วไอ้หอยพวกต่างๆนี่มันมีเส้นเมาไหมที่อะไรไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ครับก็เหมือนกันทั่วไปสัตว์บกสัตว์น้ำบางประเภทนะพี่นะ
ใช่ครับ
มันก็จะมีเส้นเมาของมันเองเหมือนคางคกใช่ไหมพี่
ใช่พี่
เหมือนงูอย่างเงี้ยใช่ไหมก็มีเส้นเมาของเขา
ใช่ เราก็ต้องเลือกเอา
พี่เก๋เดี๋ยวผมขอดูในถังหนะครับ
เลือกเอา
นี่นะครับ นี่ก็เป็นหอยที่พี่เก๋แกหามาก็เกือบจะเต็มถังแล้วนะครับ นี่พี่เก๋มากันทั้งหมดกี่คนครับ
มาทั้งหมด5 คนครับ
โอ้มากัน5 คนพี่เก๋บ้านอยู่แถวนี้นะฮะ
ครับ ครับ
นี่ก็จากนู่นมาถึงจุดนู่นก็เกือบนู่นนะพี่นะเกือบ500 เมตรเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ดำไปถึงนู่นเลยพี่
ก็งมไปเรื่อย
งมไปเรื่อยงมไปเรื่อย ก็ในยุคนี้นะพี่นะก็อย่างว่าแหละ
ๆครับผม
อากาศมันร้อนด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับ
เราก็เลยมา
เล่นน้ำหน่อย
เล่นน้ำหน่อยงมๆเผื่อประโยชน์ได้ก็ไปกินเอา
ใช่ครับ
ครับครับก็ขอบคุณมากครับพี่เก๋ที่
ครับผม
ให้ความรู้พวกเรานะครับเล็กๆน้อยๆไม่มากก็อีกเยอะ
ครับผม ครับ
ไอ้ตัวเล็กโอ้โหว่ายน้ำอ่ะนี่ก็เป็นวิถีชีวิตของคน ชาวบ้านย่านคลองหมาสวรรค์นะครับหรือทุกที่นะครับก็ใคร อยากประกอบอาชีพอะไรทำอะไรกินก็ หา ประกอบกันเราเอง
เอายูทูบเบอร์เหรอ
ตามความ พอใจของตัวเองนะครับก็ย้ำเรื่องนี้นะครับว่าความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ
ไป ไป ออกยูทูบเบอร์
เล่นน้ำเล่นอะไรก็คอยระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับ
ช่วงสกู๊ปพิเศษนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมกับแดง5,000องค์จะไปลงพื้นที่ที่ไหนนะครับ แล้วนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ช่วงนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ